อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยจ้ะ
ที่รัก
เมียพี่มา
ฮะ
หลบกันแล้วหลบ
อะไรนะ
หลบ
หลบไหน
ตรงนี้แหละมุดลงไปเลยเร็วสิ
ที่รัก ไปนั่งทำอะไรตรงนั้นนะคะ
คือ อ๋อพอดีผมรู้สึกร้อนนะจ๊ะก็เลยลงมาเล่นน้ำอ่ะ
ฮัดโถเอ้ยเขาก็นึกว่าที่รักอะเตรียมของพวกนี้ไว้ต้อนรับเขากลับบ้านซะอีกอะ ใช่สิ เขามันไม่สำคัญนี่ใช่ไหม
โอ้ที่รัก จริงๆแล้วอ่ะ ผมก็เตรียมไว้ให้คุณนั่นแหละ แต่ คุณกลับมาเร็วอ่ะก็เลยอดเซอร์ไพรส์เลยอ่ะ
จริงเหรอ ถ้างั้นเราไปว่ายน้ำกันดีกว่าปะ
เดี๋ยวคือ ตอนนี้ผมไม่อยากว่ายน้ำแล้วอ่ะผมอยากร้องเพลงเต้นรำ
ร้องเพลง
เออ
เต้นรำ
เราไปเต้นกันเถอะ
เพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรคะที่รัก เพลงอะไรก็ไม่รู้นะมันก็สนุกดีอ่ะ
โอ้
ฉันมีความสุขอ่ะ เพลงอะไรก็ไม่รู้แต่ก็ สนุกดีอ่ะ ฉันมีความสุขจังเลยอ่ะ
ผมก็เหมือนกัน
ถ้างั้นเราลงไปว่ายน้ำกันได้ยังไง
เออ คือ ผมว่ายน้ำเบื่อแล้วอ่ะผมอยากทำอย่างอื่นนะ
ถ้างั้น เราไปหาที่เงียบๆทำอะไรหนุกๆกันดีกว่า
เห็นด้วยจ้ะ
อ๋อ ถ้างั้นเขาขึ้นไปก่อนนะเขาจะไปเตรียมของขวัญไว้เซอร์ไพรส์ที่รักอ่ะ
จ้ะ เร็วๆนะที่รัก โอ้ย
ไหนพี่บอกว่าพี่เลิกกับมันแล้วไงแล้วมันกลับมาได้ไง
คือ พี่ก็ไม่รู้อ่ะว่าทำไมเมียพี่จู่ๆถึงกลับมาเนี่ย
พี่โกหกหนู พี่ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
คอยฟังพี่ก่อนนะอย่าเพิ่งงี่เง่าได้ไหม
ใช่สิ เมียพี่กลับมาแล้วนี่แล้วคนอย่างหนูจะสำคัญอะไรอีกอะ
คือ
เชิญพี่อยู่กับเมียสองคนไปเลย
คอยฟังพี่ก่อนนะ เดี๋ยว พี่จะหลอกเมียพี่ออกไปข้างนอกแล้ว หนูรีบหนีออกไปก่อนนะ พรุ่งนี้เนี่ย พี่จะพาพลอยไปช้อปปิ้ง ถ้าพลอยอยากได้อะไรเนี่ย พี่จะซื้อให้หมดเลย
พี่เห็นหนูเป็นคนแบบนั้นเหรอ พี่นี่มัน
ที่รัก ที่รักฉันมาแล้วค่ะ นี่ไง ที่ฉันเอาไว้เซอร์ไพรส์ที่รักอ่ะผ้าถุงผืนใหม่สีชมพูหวานแหววปิ้ง นี่ก็กระเป๋าลายใหม่กำลังเป็นแฟชั่นเลยนะ แล้วก็อันนี้ เมื่อกี้ก็ผ่านตลาดเขาซื้อขนมที่ตัวเองชอบมาฝากด้วยอ่ะ
ของโปรดผมเลยครับเนี่ย
<laughs> เขารู้ว่าตัวเองชอบไงเขาก็เลยซื้อมาฝากอ่ะ <laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยจ้ะ
มานั่งกินขนมกันตรงนี้ดีกว่า นี่ค่ะ อ้าว
ทำไมวันนี้คุณดูแปลกๆจังเลยอะ ผมว่า เราไปที่อื่นกันไหม
ไปไหน ทำไมต้องไปอยู่ที่นี่ไม่ได้เหรอฮะ อ๋อ ที่อยู่ไม่ได้ ก็เพราะที่นี่ มันมีคนแอบซ่อนอยู่ไง
ที่รักคุณฟังผมอธิบายก่อนนะ
อธิบายอะไรอีกคะ ฉันเห็นทุกอย่างผ่านกล้องวงจรปิดตรงนั้นหมดละ คุณคิดว่าฉันโง่หรือไงฮะ อีนังเนี่ย ฉันเห็นมันตั้งแต่ตอนฉันเดินเข้าประตูบ้านมาละ ฉันแค่แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแค่นั้นเอง
ที่รักคุณฟังผมอธิบายก่อนสิ
จะให้ฟังอะไรอีก แกมันก็แค่เมียน้อย รู้ตัวไว้ด้วย และแกสองคนเนี่ยนะ ก็เลวไม่ต่างกันเลย
อย่ามากล่าวหาฉันนะ ไหนพี่บอกว่าพี่อยากมาแล้วไง
อย่าเหรอ โอ๊ย อยากจะขำ ถ้าหย่าจริงมันจะมีหน้ามานั่งหัวโดอยู่ในบ้านฉันหรือไงคิดสิคิดอย่างโง่
ไหนบอกว่าบ้านตัวเองไง
บ้านมันเหรอฮะ ทั้งบ้านทั้งรถทั้งบริษัทชื่อฉันทั้งนั้นแหละอย่างมันจะมีปัญญาหาอะไรเอง
นี่มันกำลังเหยียดพี่เหยียดฉันพี่เป็นคนยังไงกันแน่เนี่ย
คุณฟังผมก่อนนะ
ไม่ฟัง อ้อ ฉันเตรียมมาให้หมดละ อันนี้สมบัติ ที่แกมีอยู่ในบ้านฉันมีแค่นี้แหละออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ไอ้แก่ตัณหากลับ ไม่รู้จักพอไอ้สารเลวนี่เอาไปแปะ
ที่รักที่รักที่รักฟังผมก่อน
ไม่ต้องมาเรียก
พลอย พลอยพลอยฟังพี่ก่อนพลอย พลอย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 ฟังพี่ก่อน
พี่นี่มันน่าสมเพชจริงๆ
พลอยอย่าทิ้งพี่ไปนะ